สวัสดีค่ะ วันนี้มาสุ่มแรนดอมพลังงานนะ ก็เจอพลังงานที่มีคนแอบชอบแอบชื่นชมคุณอยู่นะ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่า แต่คนคนนี้เขาแอบปลื้มคุณอยู่เลยนะ แล้วเขารู้สึกว่า เขาอยากเป็นคนที่อยู่ใกล้คุณมากกว่านี้นะ เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ แอบชอบ แอบบางทีก็แอบหลงรักคุณก็เป็นไปได้นะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไร และเขาคนนั้น มีบุคลิกอะไรยังไงบ้างนะ มาเริ่มก่อนเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่าก็รู้สึกว่า เขาเจอคุณตอนแรกๆก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณเลยนะ เหมือนกับมี ความรู้สึกแบบ spark ความ ความรักหรือชื่นชอบคุณมากๆนะ เขาชอบชื่นชมคุณมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่ง หรือโปรไฟล์คุณดี ไม่ว่าจะหน้าตาบุคลิกหรือว่าอาชีพการงานนะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนทำงานเก่งอะไรที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วก็ได้นะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่งหรือเป็นหัวหน้าหรือชอบออกคำสั่งอะไรเงี้ย เขาอาจจะชอบคนที่แบบ เก่งกว่าเขาหรือควบคุมเขาได้ก็เป็นไปได้นะ เขาชื่นชอบคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในโมเมนต์หรืออยู่ในอารมณ์ที่ว่าแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือบางทีเอาจริงเอาจังกับเรื่องการงานหรือ อุปสรรคในชีวิตคุณสามารถแก้ไขได้ นี่เขาชื่นชอบในความสามารถ ชื่นชอบในบุคลิกหน้าตาหรือว่าโปรไฟล์ของคุณด้วยนะ คนคนนี้แอบปลื้มคุณมาก ไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้ว หรือคุณยังโสดก็ตามนะ แล้วเขายังแอบคิดไปไกลว่าเขาอยากจะขยับความสัมพันธ์หรืออยากจะจีบคุณให้มันจริงจังอะแต่เขาไม่กล้านะ คิดไปโน่น คิดว่าอยากเป็นครอบครัวอยากแบบว่า คิดจริงจังถึงขั้นแบบเป็นคู่ที่แต่งงานกันด้วยอะไรเงี้ย แต่ ตอนเนี้ยเขา ได้แต่แบบแอบคิดฝ่ายเดียวอยู่นะ อาจจะยังไม่กล้าบอกคุณก็ตามนะ แต่ในอนาคตอะถ้าหากคุณไม่มีใครจริงๆแล้วหรือคุณโสดนะ เขาอาจจะขยับเดินหน้าความสัมพันธ์หรือเขาไปจริงจังจีบคุณอย่างเปิดเผยก็ได้ ณ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาแอบปลื้มแล้วก็เก็บความรู้สึกแบบนี้อยู่ในใจอยู่นะ ชอบคุณแบบว่าเป็นแฟนเลยแหละนะ แต่ไม่แสดงออกเท่าเท่าที่ดูจากพลังงานนะ ไม่กล้าแสดงออกให้ชัดเจน ไม่แน่ใจว่าคุณมีแฟนอยู่หรือเปล่า หรือเขาไม่แน่ใจว่าคุณโสดจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอยากจะช่วยคุณแก้ปัญหาหรือปกป้องคุณต่างๆนานา ถ้าหากว่าคุณไม่สบายใจอ่ะ เขาพร้อมที่จะพูดคุยหรืออ่าพูดให้กำลังใจหรือสิ่งอะไรสิ่งใดๆที่เขาสามารถช่วย support คุณได้ เขาอยากจะเข้าไปช่วยเพื่อให้คุณได้แบบมีความปลื้ม มีความรู้สึกดีกับเขาบ้างนะ เขารู้สึกแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาประทับใจคุณ ตอนแรกเขาก็เริ่ม spark ละ ได้เจอหน้า ได้เจอ ได้พูดคุย หรือแค่ได้มองเขารู้สึกว่าคนนี้ใช่เลยนะ รู้สึกได้ถึงแบบปฏิกิริยาภายในใจ ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่แบบตื่นเต้นเวลาเจอคุณก็ตามนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่น่ารักสดใส บางทีก็แบบร่าเริง บางทีก็ดูเหมือนกับสดใสแบบเด็กๆ เขามองคุณเป็นเด็กน่ารักก็เป็นไปได้นะ เป็นแบบเด็กกว่าเขาหรือเป็นอะไรที่หมั่นเคี้ยวอะไรเงี้ย อยากแกล้ง อยากดูแลเอาใจใส่คุณ อยาก take care คุณนะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่กล้าเขาไปจีบแบบเปิดเผยอะ ประการแรกก็คือเขาไม่รู้ว่าคุณมีใครไหม จริงจังไหมกับใครหรือเปล่า หรือคุยมีคนแค่คุยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวเองนะ คนคนนี้คุณอาจจะพบเจอในวงสังคมหรือในเรื่องของการงาน หรือบางทีก็สื่อสารออนไลน์อะไรได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเขาประทับใจกับคุณอีก สองสาม เรื่องก็มี คือคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะ อะไรที่เป็นปัญหาหรืออะไรที่ที่ทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะ ที่ทำให้คุณเครียดหรือเป็นอุปสรรคคุณ คุณสามารถแก้ไขหรือคุณสามารถเอาชนะไปได้ คุณสามารถก้าวผ่านสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับชีวิตคุณ และคุณดูแลตัวเอง คุณรักตัวเอง เขาชอบตรงนี้นะ เขาชอบเป็นแบบ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือชอบผู้หญิงเก่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ พลังงานเข้ามามีหลายรูปแบบนะ คุณก็สลับพลังงานกันเอาเองนะว่าบางที คุณสามารถจัดการกับปัญหาของชีวิต หรือปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องเจอไม่ว่าในเรื่องของการงาน หรือใดๆในในชีวิตคุณอะ เขาปลื้มคุณว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เดินข้ามทุกอุปสรรคแก้ไขทุกปัญหาได้อย่างแบบดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกแบบนั้น คุณเก่ง เขาเขาประทับใจในความสามารถของคุณนะ ดูแลตัวเองได้ ดูแลสุขภาพตัวเองได้ บางทีคุณอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่ดี ดึงดูด มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอะไรเงี้ย หรือมีเสน่ห์ต่อหลายๆคนในวงสังคมในเรื่องในในด้านของสังคมในเรื่องของการงานหรือเรื่องหลายๆเรื่องก็ตาม เขาแอบปลื้มตรงนี้นะ แล้วขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงอีกนะ และแน่นอนละบุคลิกของเขาก็คือเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกนะ เขาแอบมองแอบชอบคุณอยู่ไกลๆนะ บางทีก็แอบส่องชีวิตของคุณผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะ ก็คือไม่กล้าเข้าใกล้แต่ติดตามทุกบริบท ติดตามทุกทุกครั้งที่คุณโพสต์ก็ตามนะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนรู้จักเยอะแน่นอน มีคนชื่นชอบคุณ หรือมีคนติดตามคุณเยอะก็ตามนะ เป็นอะไรที่เขาหนึ่งในนั้นเขาก็คือ เอฟ ซี ของคุณนะ แต่เขาคิดจะจริงจัง และคนคนนี้บอกเลยโปรไฟล์เขาก็ไม่ได้ด้อยเหมือนกันนะ แต่แค่ไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเขาเห็นว่าโปรไฟล์คุณดี คุณเลิศ คุณน่าจะมีคนที่คนเข้าหาแบบคนรอบข้างของคุณอ่ะก็โปรไฟล์ดีเหมือนกัน เขาเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีความเก่งหรือมีฐานะหรือมีความรู้ระดับที่สู้ใครๆได้เหมือนกันนะ เขามีความคิดที่ว่าเขาอยากเข้าไปใกล้คุณ เขาอยากเข้าไปพูดคุย เขาแบบเข้าไปติดต่อบางทีอาจจะเอาเรื่องงานบังหน้าหรือมีอะไรที่ไปพูดคุยกับคุณนะ มีหัวข้ออะไรไปพูดคุย หรือติดต่อทางเพื่อนนะ เพื่อนของเพื่อนหรือแวดวงของเพื่อน แวดวงของการงานก็เป็นไปได้ เขามีความรู้สึกกับคุณมากมายเลยนะ คนคนนี้จะติดต่อกับคุณในไม่ช้านี้นะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งและก็ดูดีมีออร่าและที่สำคัญ เชื่อเลยว่ารูปร่างหน้าตาคุณดีแน่ๆนะ เพราะว่ามีคนชื่นชมคุณเยอะสักขนาดนั้นมีแฟนคลับไม่น้อยเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่เป็น เป็นอะไรก็ตาม บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์ ยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามนะ อินฟลูเอนเซอร์อะไรประมาณนั้นนะ นั่นแหละ เป็นเสน่ห์ที่ประทับใจเขามากๆ เหมือนคุณตกเขาไปได้แล้วนะ นี่ก็คือพลังงานโดยรวมจากคลิปนี้นะ ใครชื่นชอบน้อมรับพลังงานได้นะ ใครชื่นชอบในการอ่านไพ่ติดตามได้นะ ในทุกๆคลิป เดี๋ยวมาอัปเดตให้ตลอด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ